มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันอังคารในเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ การงานของคนเกิดวันอังคารช่วงนี้คุณจะทำงาน2อย่างพร้อมกัน ธุรกิจของคุณเป็นลักษณะเงินหมุนนะคะ ใครทำงานด้านการเงินบัญชี หรือว่าค้าขาย ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่ายอมแพ้นะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้ให้ระมัดระวังจะเจอคู่แข่งที่มีความสูสีเท่าเทียมกับตัวคุณนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน การเงินให้ระมัดระวังการเงินจะติดขัด คุณมีเรื่องเงินให้คุณร้อนใจนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้ง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือว่ามรดกนะคะของครอบครัว มาต่อกันในเรื่องของความรัก ให้ระมัดระวัง การทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียง อย่าคิดทำร้ายตัวเอง อย่าคิดสั้นนะคะ และให้ระมัดระวังมีเกณฑ์เสียของรักนะคะ มาต่อสุขภาพ ช่วงนี้แข็งแรงดีนะคะ แนะนำควรออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้รับแสงแดดนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร เดี๋ยวมาต่อการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธ